สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งทอนักบอลพันล้านนะคลิปนี้มาลุย
ยินดีต้อนรับสู่
ROV กันอีกแล้วฮะคลิปนี้ผมมาเล่น Volkath ให้เพื่อนๆดูนะฮะ ออฟเลนที่โคตรจะโหดครับ หรือว่าใครจะเอาไปป่าก็ได้นะ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมมาเอามา offlane นะ เจอฉี่เจออะไร เจอได้หมดครับ บอกได้เลยว่าตัวนี้อย่างโหดอย่างเดือดนะฮะเนี่ยแต่ว่า skill แรกเนี่ยผมจะใช้ดูให้ดูครับว่ามันอันตรายแค่ไหนครับนี่จังหวะเข้าไปเนี่ยต้องระวังนะ แรกๆเนี่ยเลเวลถ้าเลเวลยังไม่สี่เนี่ยต้องระวังให้ดีนะฮะนี่ฮะ ถ้าใช้ skill แล้วฆ่า creep ฆ่าอะไรได้เนี่ยมันก็จะลด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
cooldown skill ไปครับ สามารถใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับ skill สองนะฮะ นี่ฮะใช้ skill สองให้แม่นๆครับแล้วก็ skill หนึ่งตามครับใช้ skill สองแล้วก็เข้าไปแล้วก็ใช้ skill หนึ่งครับแล้วก็ ulti ใส่ได้เลยนะฮะหรือว่าใครจะจังหวะที่ต้องใช้ ulti ก็ใช้ ulti ไปได้เลยนะฮะไม่ต้องกลัวฮะใช้ ulti เข้าไปเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูครับว่า สี่ หนึ่งเนี่ยมันสามารถจะยืนได้ครับ Volkath นะฮะสอง สาม สี่คนเนี่ยมาเถอะฮะ Volkath เข้าไปฆ่าได้แล้วก็ออกได้ด้วยนะฮะไปเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเข้าให้ดูนะฮะเดี๋ยวรอจังหวะก่อนนะฮะไปลุยครับ Volkath เกมนี้อย่างเดือดแน่นอนครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นี่อ่ะนี่นี่นี่ฮะ นี่ฮะ ปล่อยพลังไปแล้วก็ warp ไปหานะ <laughs> แครี่นี่น่าน่าจะหวาดกลัวตัวนี้เป็นมากๆเลยแหละฮะนี่ฮะแต่นี้เจอเอลสูครับไม่ต้องเอาซูเปอร์แมนครับเอาตัวนี้นะฮะเข้าไปได้ครับออกได้ด้วยนะฮะอย่างแรงนี่ ต้นเกมเนี่ยต้องระวังนิดนึงครับเล่น Volkath นะ ตัวอื่นก็ น่าจะสู้ Volkath ได้ฮะเวลแรกๆแต่พอไปไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวจะได้รู้พิษส่งของ Volkath ของเราแน่นอนนะ ไปฮะ ulti มาแล้วฮะ พอ ulti มาแล้วแบบนี้เช็คพุ่มก่อนครับฉี
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
นี่ฮะเล่นกับฉีต้องระวังพุ่มแค่นั้นแหละฮะเดี๋ยวไปเติมตรงกลางครับน่าจะมีไฟนะ ไปไปแอบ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 ใครมาพุ่มนี้ใส่หมดเอ้าฉี่มาใช้ skill สองเข้าไปแล้วใช้ skill หนึ่งแล้วกด ulti ครับจังหวะนี้ ulti ครับไม่หนีไม่หนีไม่หนีไม่มีไม่จ่ายไม่หนีไม่หนีไม่หนีลงมาเอามาตะเปี้ยงเรียบร้อยอ้าวนาคอส อีกตัวหนึ่งเราฆ่าไม่ได้ครับเมื่อกี้เราโดนไปครับหนึ่งเดี๋ยวเล่นกับฉี่ต่อครับจังหวะนี้ นี่ฮะเดี๋ยวเคลียร์ creep ก่อนเคลียร์ creep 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 ออก damage อย่างเดียวครับเดี๋ยวผมออกให้ดูนะของผมเนี่ยเดี๋ยวออก damage ล้วนครับว่าวอลคามเนี่ยจะยืนได้หรือเปล่าครับ ไปจังหวะนี้เอ้าเอ้าจังหวะนี้โดนนะโดนนะเพื่อนโดนนะพุ่งเข้ามายังไงจังหวะนี้ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าโอเค โอเครอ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 อ้าวป่ามาเติมยังไงจะมีไฟไหมนี่ เอาฮะกด ulti สู้สองหนึ่งครับสองหนึ่งก็ไหวครับมาดิสองหนึ่งอ่ะสองหนึ่งสองหนึ่งก็ยังสู้ไหวอะเอาดิ เอาดิเอาดิ นี่ double kill นี่ <laughs> กดแล้วก็ warp เข้าไปครับจังหวะนี้ยังเดือดเลยฮะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้สุดยอดเลยครับจังหวะนี้โอ้โหไม่น่าเชื่อ Volkath เอาอีกแล้วเอาเรื่องอีกแล้วครับโอ้ยค่าป่าค่า offlane ครับเดี๋ยวจะเอาป้อมก่อนนะขั้นแรก เอาป้อมก่อนแล้วเราค่อยไปช่วยเพื่อนนะฮะไปเอาฮะตอนนี้ได้สกอร์สองแล้วก็หนึ่งครับตายไปหนึ่งนะแม่ตายไม่น่าตายเลยจังหวะนั้นแม่อ่าจังหวะนี้เอายังไงฉีแม่จะสู้กับเราเหรอฉีมา
skill ultimate ยังไม่พร้อม ถอย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มาสู้กันหน่อยมา ulti ขี่ม้าย่า มา วันนี้คือวันตายของเจ้าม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 านี่หนีไปไหนนี่โดนซะเอื้อเอื้อเอาฮะกลับมาอีกแล้วกลับมาตอนนี้นาคอสมาช่วยเติมครับไปจะมีใครมาไหมไม่มีใครเราขอนะไม่มีใครขอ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 หน่อยขอหน่อยเอานาคอสยังไงช่วยช่วยนาคอสหน่อยเอี้ยงยังไงตาย <laughs> เราแรงมากเลยครับนี่ฮะแค่เลเวลแปดเท่านั้นครับแต่ว่าของนี่เริ่มมาแล้วโอ้โหแรงสุดๆครับเอาจังหวะนี้ยังไงยังไงนี่ไม่โดนนี่ช่วยนาคอสนาคอสหนีไปหนีไปไม่หนีก็เราฆ่าครับนี่เราเก็บได้ช่วยเพื่อนนี่นี่อยู่มันมาแล้วก็ตีแล้วก็ได้เลือดด้วยนะฮะเดี๋ยวเอาป้อมก่อนครับจังหวะนี้ป้อมแรกน่าจะเป็นของเราแล้วจังหวะนี้ลุยลุยไปนี่ฮะวิธีการขยับหรือว่าเคลื่อนที่ของ Volkath ก็ยิงให้โดน creep นะแล้วก็พุ่งไปนะหนีได้อะไรได้เอาไว้ใช้หนีอะไรประมาณนี้ครับนี่ฮะไปลุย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 เออโดน skill ของนี่ฮะตัว mage ของเขานะนี่ฮะจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรก็จำไม่ได้แล้วเอาเอายังไงปาจังหวะนี้ไม่มี ulti ด้วยครับมาสู้กันสู้ไม่ยอมไม่กลัวมาฮะจังหวะ skill สองได้ชนแล้วเปี้ยงเรียบร้อยโอ้โหแตกครับป่าแตกโอ้เรียบร้อยครับจังหวะนี้ไม่น่าเชื่อเลยฮะโอ้โหจังหวะนี้เอาฮะจังหวะนี้มีไฟแล้วลุยสามหนึ่งก็ไม่กลัวสามหนึ่งมาเลยสามสี่หนึ่งมาเลยสามหนึ่งสี่หนึ่งมานี่เอลสู้นี่คือเป้าหมายของเราแล้วดูฮะสี่หนึ่งยังต้องหนีครับโอ้โหสุดๆจริงๆครับจังหวะนี้สี่หนึ่งต้องหนีเลยฮะโอ้ไม่น่าเชื่อฮะโอ้วอลคราฟสี่หนึ่งหนีครับพวกหนีครับไปลุยต่อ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 นี่เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงพาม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 ลุยเร็วไปเร็วเกมนี้จะหยุดที่สกอร์ที่เท่าไหร่ครับเดี๋ยวจะเข้าให้ดูนะฮะว่าจังหวะไฟเนี่ยสี่ห้าหนึ่งเราเข้าได้นะนี่ฮะแย่งแย่งแย่งฟ้าขอฟ้าหน่อยแล้วกันเพื่อนขอฟ้าฟ้าฟ้าขอขอเถอะขอเถอะนี่ได้ฟ้ามาฟ้าแดงอ่าจังหวะนี้เราเป็นเรื่องนะฮะเอานาคอสถูกเก็บด้านบนนะแหมเราไม่ได้อยู่นาคอสโดนเก็บครับเดี๋ยวบ้านนี้ก่อนดีไหมหรือว่าไฟจะมีไฟไหมจะมีไฟไหมไม่มีใครเติมมาไม่มีใครเติมลองแย่เล่นแย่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  <laughs> ไม่เอาเราบอลด้ามอ่ะเอาฮะเดี๋ยวเรารอจังหวะนะรอจังหวะทีมไฟนะเข้าไปเลยครับจังหวะทีมไฟเราไม่กลัวอยู่แล้วครับเข้าไปแล้วลงมาให้ทันแค่นั้นครับฝั่งนู้นมีสตันก็มีอิลูเมียกับนี่ครับบอลดัมนะเอ้ยไม่ใช่บอลดัมอ่าตัว เออตัวหินนะผมจำชื่อไม่ได้นะ <laughs> ไปจังหวะนี้มีไฟไหมแถวนี้ถ้ามีไฟจะเป็นเรื่องอ้าวจังหวะนี้ยังไงยังไงมีไฟแน่มีไฟแน่เพื่อนไปไหนแล้วจ้าเอลซูมานี่มานี่มาอ้าวเอ้ย <laughs> โดนคิวไปได้ยังไงครับจังหวะนี้เอาพุ่งมาเอาหูยตัวสตันเยอะมานี่ <laughs> นี่เราเหลือเกินครับจังหวะนี้ Volkath กำลังเกิดครับเปี้ยง damage เริ่มรุนแรงครับนี่ฮะแล้วออกออกดาบสุดแรงออกมาแล้วดาบสองร้อยนะฮะสองร้อยหรือพันหนึ่งก็จัดไปเลยครับนี่ฮะราคาโคตรแพงครับ <laughs> ไปมามาเอาเอลสุครับจังหวะนี้เอลสุต้องโดนแล้วไหมเพื่อนอย่าให้เอลสุรอดชีวิตนี้เอ้ยหลบได้แล้ว ulti ใส่เอลสุเลยมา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 ยิงใครก็ยิงไปแต่ยิงเราไม่มีวันตายเราไม่ยอมเราฆ่าแล้วแล้วอุ้ยไม่หนีด้วยลงมาอมตะอยู่แต่ว่าก็เอ้ยไม่น่ารอดครับจังหวะนี้โดนรุมครับเอาแล้วฮะไปท้ายเกมไปดูดะของกันเอานะฮะว่าอ้าวแล้วจังหวะนี้หลุดมาท้ายเกมไปดูของเอาแล้วฮะแต่ว่าตอนนี้ขอดูการต่อสู้ก่อนครับแม่นาคอยเข้ามาตายทำไมครับเพราะว่าเราน่าจะเก็บได้อยู่แล้วครับจังหวะนี้สำหรับฉี่นะโอ้โหนาคอสห้าวจัดครับไปเอาฮะแล้วป้อมกลางโดนตีอยู่ครับนี่อ้าวแล้วยังไงครับเอาช่วยเพื่อนไม่ได้หนีก่อนนะเพื่อนขอโทษทีเออโอ้ยโอ้ยกันบ้านกันบ้านช่วยหน่อยเร็วเพื่อนช่วยข้าทีเพื่อนช่วยด้วยเออเออฮือเอาฮะเดี๋ยวต่อไปออกดาบดีฮะเดี๋ยวออกดาบออกดาบหมดทุกอันเลยครับนี่ฮะออกเซตตามผมได้เลยนะฮะวิธีการเล่นก็ดูตามในคลิปได้เลยนะฮะเพื่อนๆไปครับจังหวะนี้ยังไงครับเออตัวตัวหินชื่ออะไรนะคอมเมนต์บอกกันทีลืมลืมลืมแต่ว่าเป็นตัวที่น่ารำคาญอยู่นะ <laughs> เข้าล้วงแขนเรียมแครี่นี่ล้วงยากถ้าเจอตัวหินนี้นะนี่ฮะเดี๋ยวเราจะต้องไปจัดการนะครับจังหวะนี้เมื่อไหร่จะมีไฟถ้ามีไฟนี่เราเข้าไฟแน่นอนครับไม่ต้องกลัวเอาฮะจังหวะนี้ยังไงครับมีไฟไหมเออฮืออีลูเมียโอ้โหสุดๆจริงๆครับเดี๋ยวตัดภาพมาเลยดีกว่าเอาฮะตัดภาพมาจังหวะนี้เหมือนจะมีไฟตรงกลางหรือเปล่าโอ้เรียบร้อยไฟตรงกลางเสร็จหมดเสร็จเราเสร็จโจรไม่มีใครมาต้องจังหวะนี้ผมดักดักฉี่นะฉี่ไม่มาเราก็ต้องวิ่งไปเก็บคีปก่อนนะครับโอ้โหดูอีกฝั่งหนึ่งน่าจะแยกกันดันแยกกันเล่นอยู่ครับจังหวะนี้ไม่น่าจะรวมไฟง่ายๆครับน่าจะไปรวมไฟตรงหน้าบ้านครับเดี๋ยวไปจัดการพวกนั้นตรงหน้าบ้านดีกว่าเหมือนจะมีไฟกันอยู่ตรงกลางครับโอ้โหแล้วยังไงครับโดนเก็บไปหมดแล้วอะเรามาก็ยังตีอะไรมากไม่ได้ครับจังหวะนี้เอายังไงเฮ้ยเฮ้ยเหมือนมีเหมือนมีเหมือนมีดักดักเราเป็นนักฆ่าอยู่แล้วเราพร้อมฆ่ามาข้าอยากฆ่าใครสักคนเข้ามาเลยเข้ามาเข้ามาดิ ลุย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
วอลคราฟลุยเพื่อนขี่ม้า เออเฮือหมาปรับมาใหม่ยังเดือดยังแรงนะบอกเลยครับจังหวะนี้นาคอสเก็บได้หรือเปล่าเก็บได้ไหมอ้าวเก็บได้ด้วยฮะ จังหวะนี้ยังไงครับนี่ฮะเข้ามาแล้วยังไง อีกฝั่งหนึ่งตายไปสามครับโอ้เราน่าจะไล่เก็บพวก dark อะไรไปก่อนครับจังหวะนี้ เคลียร์ dark ให้เพื่อนหน่อยครับตีแรงมากครับดูอะ ตีไปกี่ที dark ศูนย์สลายหายไปเลยครับ นี่ครับใช้ skill สองแล้วเข้าไปแล้วก็ใช้ skill หนึ่งนะโอ้อย่างแรงครับอย่างแรงบอกเลย อย่างแรงอย่างแรงอ่ะจังหวะนี้เหมือนจะมี fight ครับเดี๋ยวจะแปลงร่างกันตรงนี้แหละเพื่อน มาบวกกันเลยลุยมันลุยมันอ้าวยังไม่ได้ช่วยเพื่อนเลยโอ้ตายกันหมดแล้วไปเมื่อไหร่จะได้ fight รอ fight อยู่นะเพื่อนเออโดนทุบโอ้ยยิงไม่โดน โอ้โหมันตัวน่ารำคาญนะมันชอบผลักอ่ะ นี่ฮะเดี๋ยวเรารอหน้า fight นี่ฮะน่าจะมี fight กันแถวนี้แน่นอนนะ รอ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  รอดักอยู่นะเพื่อนดักดักดัก เอาฮะจังหวะนี้เหมือนจะมี fight ครับจังหวะนี้ ต้องแปลงร่างขี่ม้าแล้วไหมฮะเอาละฮะอู้เหือไปแปลงร่างขี่ม้าลุยมันเลยสี่หนึ่งก็เอามา
ป้อมในของเราถูกโจมตี
มาไม่ตายไม่ตายไม่ตายโว้ยไม่ตายนี่ <laughs> เข้าไปแล้วออกมาได้ด้วยฮะจังหวะสี่หนึ่งโอ้โห สุดยอดเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วโอ้โหสุดยอดครับวาร์ปกลับบ้านแล้วมาตีแดงต่อครับจังหวะนี้ไป เอาจังหวะนี้ยังไงฉีฉีฉีอุ้ย อุ้ยอุ้ยเอา dark ไหมเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้ยังไงยังไงเอ้ย ยังไงยังไงเพื่อนเอา dark ไหมหรือว่าเอาบ้านไปเลยหรือเอาบ้านเอ้ยเอ้ยเอ้ยช่วยช่วยช่วยข้าหน่อยช่วยข้าหน่อยเอ้ยไม่มีใครมาช่วยเว้ย ไป จะปิดเกมเลยหรือเปล่าครับเกมนี้ อ้าวยังไงยังไงเพื่อนตายก่อนแล้วมั้ง โอ้โหไม่ต้องช่วยเลยอะ damage เพื่อนเราถึงแล้วครับจังหวะนี้ นี่ฮะน่าจะ ใกล้จบเกมแล้วครับ เพื่อนเราน่าจะเก็บบ้านเลยครับจังหวะนี้ไม่น่าจะเก็บไว้แล้วฮะเดี๋ยวผมมาการ creep ให้เพื่อนก่อนนะนี่ฮะออกเกาะตัวนี้ครับเพื่อนช่วยเพื่อนฆ่าอะไรเนี่ยเราก็ได้ช่วยเพื่อนฆ่าเราก็ได้ assist นะโอ้โหแต่ว่า ตอนนี้เกมน่าจะจบแล้วนะเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยตายกันหมดแล้วหน้าบงหน้าบ้านไม่เหลือใครแล้วครับจะเอา dark ไหม หรือว่าจะจบเลยครับแล้วแต่ครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวเรารอที่ dark ดีกว่า เผื่อเพื่อนพลาดนะ โอเคน่าจะจบได้นะสามกับหนึ่งนะน่าจะจบได้น่าจะไม่มีปัญหานะฮะอ้าว ไวโอเลตยังไงครับอ่าเรียบร้อยจบไปครับนี่ฮะสุดยอดครับเกมนี้หมานี่บอกได้เลยว่าโอ้โหตัวทำ damage โคตรจะดีฮะแล้วก็โอ้โห late game ก็เดือดครับต้นเกมก็โหดครับ แพ้แค่ตอนเลเวลหนึ่งเลเวลสองเท่านั้นครับเลเวลสามสี่นี่เริ่มเริ่มมีของเริ่มแรงเริ่ม kill ได้นะฮะโอ้โหเป็นตัวที่โคตรสนุกครับเล่นสนุกมากครับนี่ฮะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไปด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ